โอ้ยพี่หมีควายพี่น้ำ หมีควาย โน่นกำลังมาอยู่รีบหนีไวๆเร็ว โอ้ยกระเป๋าขาดละมั้ง พี่น้ำรีบหนี นั่นอยู่ข้างบนนู่นน่ะ หมีควาย ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะสองตัวพี่ สองตัว โอ้ย รีบหนีนะพี่น้ำ หมีควาย
มีควายเหรอ
ใช่ ตกใจ
ตาเนี่ยเหมือนมีรอยมากินหน่อไม้ด้วย เห็นป่ะ
เออใช่ดิ
เนี่ย
เออใช่ใช่พี่
นี่ทุกคนเหมือนมีรอยมากินหน่อไม้ด้วยนะเนี่ย
ยังไม่ไหม้เลยดู
ใช่
สวัสดีครับสวัสดีนะครับพี่ๆครับวันนี้เข้ามาพบกับผมน้องผกา Free day คนเดิมนะครับผม ก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมได้มากับพี่น้ำนะครับ
สวัสดีค่ะ
ใช่ครับพี่ๆครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมกับพี่น้ำก็ จะไปหาเห็ดนะครับพี่ๆครับผม ก็ วันนี้เนี่ยไม่รู้นะครับผมว่าเราจะได้ เห็ดเนี่ย
เราจะได้เห็ดหรือเปล่านะทุกคนเพราะว่า
ใช่เราจะได้เห็ดหรือเปล่านะครับ
เห็ดเนี่ยบางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้นะแต่ว่าเราก็มาลุ้นพร้อมๆกันนะคะ
ใช่
ว่าเราจะได้เห็ดหรือเปล่าหรือว่าจะเจอเห็ดหรือเปล่านะ
ใช่ขึ้นเนี่ยขึ้นใช่ไหม
ขึ้นนะขึ้นแต่ไม่รู้ว่าจะหาได้หรือเปล่า
ใช่ ใช่ ก็ผมก็ได้เปลี่ยน ทรงผมใหม่นะครับผม
อ๋อมีโชว์ด้วย
<laughs> อันนี้ทรงอะไรก็ไม่รู้นะผมก็ไปตัดในร้านนะครับพี่ๆครับ
หล่อไหมครับถามนี้
จริง จริง จริงๆแล้วผมจะเก็บยาวกว่านี้นะครับผมแต่ผม
รู้สึกเกะกะนะครับ
ใช่รู้สึกเกะกะมากไม่รู้อะไรนะครับผม เหมือนขยะอะไรสักกองหนึ่งมาติดในบนหัวหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะผมก็เลยตัดไปนะครับพี่ๆครับ โอ้ย ก็ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นเขาแล้วนะพี่ๆนะนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับดงไม้ไผ่นะครับผม ใช่ไหมพี่น้ำ
ใช่ ดง ไผ่นะคะ มันเป็นป่าไผ่นะทุกคน
ดงไผ่ ใช่ เห็ดก็บางทีเนี่ยจะขึ้น ตาม ร่องข้างๆแบบนี้นะครับผมเห็นเนี่ย แต่เราต้องค่อยๆหานะครับผมถ้าเราเดินไวแล้ววับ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 ไวแบบนั้น เราอาจจะมองไม่เห็นจะหาไม่ทันนะครับผมเพราะว่าตุ่มระบามระแย้มเยอะมากทุกคน มันมีหลายชนิดนะครับพี่ๆครับ นี่ตอนนี้ก็ขึ้นเขาแล้ว นี่ รอยคนก็มีนะพี่ๆนะ มีคนมาหาหน่อไม้ด้วยนะครับ ยุงเยอะมากพี่น้ำ
โอ้ยุงโคตรเยอะเลยอะ เยอะมากๆด้วยไม่ได้เยอะธรรมดานะเนี่ย
ตอนนี้นะครับพี่ๆครับเราก็ได้มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะผม โอ้ยุงเยอะมากทุกคน
ยุงเยอะ
ก็ใครที่เดินป่าก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวนะครับผม แบบว่าแขนสั้นก็ได้นะครับผมแต่ว่าไม่ให้ยุงกัดยังต้องทำยังไง <laughs> ไอ้นี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่ๆครับ นี่ผมก็ได้มาเจอ หอยหอมนะครับนี่ หอยหอมพวกนี้ผมเดินนี่ผมเจอตลอดนะครับพี่ๆครับ
เขาบอกว่าราคาแพงนะ
ใช่ราคาแพงนะผมนี่
นี่ทุกคนมันยังไม่ตายนะ
นี่
กินได้เวลาเผาแล้วมันจะหอมหอม
ใช่อันนี้เขาเรียกว่าเอาเบกือน้ำยงก็ไอ้ละ
อ่ะเปลือกมัน
เบกือ อ๋อนี่ครับเปลือกมันนะครับผม
เฮ้ยอะไรอะกะ
เอาไว้ทำไอ้นั้นได้นะครับ ปูนหมักนะครับผมต้องเผาก่อนนะครับ ส่วนเนื้อมันข้างในเนี่ยโอ้โหอร่อยอร่อยนะครับหอมๆนะครับผม
ระวังด้วยได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวเราก็จะขึ้นตาม บนยอดเขานี้เลยนะครับพี่ๆครับ มีดพี่น้ำด้วย
อยู่ในกระเป๋า
ไม่ดึงออกล่ะ
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวเจอเห็ดเดี๋ยวเราก็จะ หาขุดไปด้วย วัว
เห็นไหมเห็นไหม
บรรยากาศดีมากทุกคน นี่เลย นี่ครับ ถ้าเราเจอเห็ดเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะขุดนะครับผม
เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยยังไม่เจอเห็ดเลยเพิ่งเจออยู่ดอกเดียว
นะ
ยุงก็เยอะ
กินข้าวกันเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โห ชันนะเนี่ย
เยอะจัด
ยุงเยอะมาก
ขอโทษเลยมั้ง เฮ้ยพี่ ลอยแล้วครับเนี่ย
ไม่รู้ดิ
นั่น
แล้วมา
ลอยแล้ววะ
เดี๋ยวเอามาให้พี่ด้วย
เจอรอยนะอะไรนะครับพี่ๆครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้มาดูเลยนะเอาพี่
พี่เจอแล้วรอบหนึ่งอ่ะ
เอาพี่ นี่ รอยเป็นแถวเป็นตรงเลยนะครับผมนี่
เออนี่ทุกคน
โอ้โห
นี่
โอ้ชัดเจนเลยยังไม่มาอยู่เลยนะครับพี่ๆครับ
พี่รู้สึกใหญ่กว่าฝ่ามือพี่อีกนะ
ใช่
เนี่ย ใหญ่กว่าฝ่ามือพี่
นี่ เดิมตาง
มันเดินลงไปข้างล่างนะ
นี่ ใช่เหรอ
ใช่ไหม
รอยลงข้างล่างเหรอพี่
ใช่
ผมดูแล้วรอยขึ้นข้างบนหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูข้างบนก่อน
เฮ้ย
นี่
ตาเนี่ยเหมือนมีรอยมากินหน่อไม้ด้วย เห็นป่ะ
เออใช่ดิ
เนี่ย
เออใช่พี่
นี่ทุกคนเหมือนมีรอยมากินหน่อไม้ด้วยนะเนี่ย
ยังไม่ไหม้เลยดู
ใช่
นี่ลอยมานะครับผม
เออ
โอ้โห
เต็มไปหมดเลย
ยังมาใหม่เลยนะครับพี่ๆครับนี่
ใช่ไหม
ใช่พี่
โอเคทุกคนตอนนี้ น้ำกับน้องผกาก็เดินมาสักพักใหญ่ๆแล้ว หายังไงก็หาไม่เจอนะเห็ด คาดว่าไม่เป็นไรไม่ได้เห็ดก็ไม่เป็นไรนะเราก็จะหาหน่อไม้แล้วกันนะ เนาะอย่างน้อยก็เอาหน่อไม้ กลับไปติดไม้ติดมือนิดนึงกลับไปกินที่บ้านนะคะ ตอนนี้น้องผกาก็หักแล้วเนาะ หักแล้วเดี๋ยวเราก็ปอกเปลือกจากที่นี่กลับไปเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องกลับไปปอกเปลือกที่บ้าน
ลุงมันเล็กก็เอานะพี่นะ
ไม่เป็นไรเราเอาไว้ขุดกินได้
ลูกเล็กเนี่ยผมรู้สึกเนี่ยอร่อยสุดแล้วนะพี่นะ
อร่อยอร่อยลูกเล็กอร่อยอร่อยกว่าลูกใหญ่นะ
ใช่
ไหนได้กี่หน่อละ
สี่เนาะ
โอเคเดี๋ยวพี่จะปอกเปลือกแล้วกัน
จับ โอเค เดี๋ยวผมจะหาต่อนะพี่นะ
พี่จะนั่งตรงนี้นะปอกเปลือกตรงนี้นะ
โอเคพี่ เอาลูกนี้ไม่ได้ แน่นจัด แบบว่าลูกใหญ่นี้ หาไม่เจอแล้วนะพี่ๆนะ น่าจะมีคนมาหาด้วยแหละพี่ๆ เหลือแต่ลูกเล็กนะครับ ลูกเล็กก็ไม่เป็นไร เอากลับไปกินได้ อะไรพี่ โอ้ เจอแต่ลูกเล็กพี่
ไม่เป็นไรลูกเล็กก็กินได้
น่าจะมีคนมาด้วยแหละ
ใช่เหรอ
ใช่
ยุงเยอะมากเลยตอนนี้
ได้ลูกเล็กก็เอากลับไปกินได้นะพี่นะ
ไม่เป็นไรที่จริงเราเอาไปดองเป็นลูกๆก็ได้นะ
ใช่
โอเคนี่ได้มาเพิ่มอีกแล้วนะ
เดี๋ยว ผมจะไปหาต่อข้างบนนู้นเลยนะพี่นะ
โอเค ไป พี่รออยู่นี่นะ
โอเคพี่
พี่กดเสืออยู่นี่แหละ หากี่ที่ได้ที่หัว มันก็ไม่ใช่ตรงนี้
นี่หน่อนี่ จะเป็นต้นหน่อนะครับผมแต่ต้นนี้ตายไปแล้วนะครับ โอ้นี่รอยมีคนมาตัดด้วยนะครับพี่ๆครับเราก็จะเอา ไปหนึ่งลูกนะครับได้เจอลูกหนึ่งครับ นี่ก็เป็นสองลูก ได้มาแล้วนะครับสองลูกฮ่าฮ่าฮ่า เราก็จะขึ้นไปต่อนะครับผม อะไรพี่ขึ้นมาเลย เจออยู่สองลูกพี่ ฮะ ใช่ใช่ขึ้นมายัง รีบขึ้นมา เดี๋ยวรอพี่น้ำก่อนนะครับพี่ๆครับ อุ้ย ตอนนี้ขึ้นเขาก็เหนื่อยเหมือนกัน นี่ได้มา
โอ้ยพี่ หมีควายพี่น้ำ หมีควาย โน่นกำลังมาอยู่รีบหนีไวๆเร็ว โอ้ย โอ้ยกระเป๋าขาดละมั้ง พี่น้ำพี่น้ำรีบหนี นั่น อยู่ข้างบนนู่นน่ะ หมีควาย ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ สองตัวพี่ สองตัว โอ้ย รีบหนีเลยพี่น้ำ หมีควาย
มีควายเหรอ
ใช่ ตกใจหมดเลยพี่ครับ โอ้ย โอ้ย
เจอหมีควายนะแต่น้ำไม่เจอนะคะ
โอ้ย นั่นมันมาเสียงอยู่ มันมาเสียงอยู่
เร็ว
รอแป๊บนึงพี่
อะไร เฮ้ย จ๋า
ไม่ทันแล้วไปดีกว่าพี่ รีบไปเลยรีบไปเลย
หินก็เยอะ
พักก่อนพักก่อนพี่ พักก่อนผมไม่ไหวแล้วพี่
เจอตัวมันเปล่า
ตัวเป็นๆเลยพี่
เจอเหรอ
ใช่ใช่
เป็นไรน้ำทิพย์
น่าจะไม่ได้ตามมา
เฮ้ย
อุ้ยพี่
ไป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 
ไม่ มันมาต่อแล้วไปดูอ่ะ
ไปช่วยกัน พอตรงนี้ ทุกคน เหนื่อยมากๆเมื่อกี้ก็วิ่งมา แบบว่าที่ชันเลยนะส่วนน้องผกาก็ หนามตามขานะคะ
ไม่เป็นไรครับนิด
เจ็บเลยนะ
หน่อยเดียวครับ
น้ำคิดว่าน้ำกับน้องผกาก็ น่าจะพ้นแล้วนะไม่รู้ว่าตัวอะไรนะน้ำไม่เจอนะน้องผกาบอกว่า
ผมเห็นตัวเป็นๆเลยพี่
เหรอ
มีสองตัว เมื่อกี้ผมคิดว่าอะไรดำๆวะผมจะไปมองใกล้ๆหน่อยโอ้โห มันวิ่ง มาหา ผมทันทีเลย ไวมาก
ตอนนี้เราก็อยู่ใกล้แบบถนนใหญ่แล้วเนาะ
ใช่
มันคงไม่กล้ามาแล้วล่ะทุกคน
ใช่มันไม่กล้ามาแล้ว
ขอพักให้หายใจหายคอเหนื่อยก่อนนะคะ
ใช่
วิ่งได้ หน่อยเดียวนะคะทุกคน วิ่งแบบ เหนื่อยสุด
ทีนี้ไม่ต้องกลัวแล้วถึงอันนั้นแล้ว
ๆมันคงไม่กล้าตามเรามาแล้วแหละ มันน่าจะหากินหน่อไม้ละมั้งกา
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ทุกคนได้ยินเสียงรถไหมเพราะว่าเราอยู่ใกล้ถนนใหญ่แล้วนะคะ มันไม่น่าจะเพราะว่าเราก็หนีมาได้ไกลแล้วเนาะพอสมควรแล้วนะคะ
เกือบหนีไม่ทันเลยนะครับผมโดนหนามทิ่มนะครับ
ดีนะผกาบอกว่าให้วิ่งก็วิ่งลงมาเลยนะ น้ำยังขึ้นไป ไม่ถึงที่น้องผกาอยู่นะ ก็คาดว่าคลิปนี้เราคงต้องลาพี่ๆเพื่อนๆตรงนี้เลยเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราเอาไว้ พบกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะทุกคน วันนี้น้ำและน้องผกาขอลาตัวก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม ตอนนี้นะครับพี่ๆครับผมกับพี่น้ำก็ได้กลับมา ถึงว่าปลอดภัยเลยนะครับผมพวกผมสองคนนะครับผม เมื่อกี้ผมจะมาเล่าเรื่องนิดหน่อยนะครับพี่ๆครับผมเจอตัวเป็นๆเลยนะครับผม สองตัวนะครับผมคิดว่าอะไรนั่งตรงนั้นนะครับผมไปมองใกล้ๆแล้วก็มันหันมามองผมนะครับแล้วก็ ไล่ตามผมเลยนะครับผมจะมาไล่กาดผมนะครับพี่ๆครับเลยผมต้องบอกพี่น้ำว่าวิ่งลงไปก่อนพี่น้ำเจอหมีนะครับผม
ใช่ค่ะส่วนตัวน้ำเองน้ำไม่ได้เจอนะเพราะว่าน้ำขึ้นไปหาน้องผกายังไม่ถึงนะเพราะว่าน้องผกาอยู่ห่างไกลกับน้ำประมาณสัก
เป็น ใช่
ก็ไกลพอสมควรอยู่เนาะกาเนาะแต่ก็เรียกกันได้ยินนะคะ
ใช่ครับ สน ผมจะบอกเลยนะผม ไม่มีต้นผึ้งหรือมีต้นผึ้งต้องระมัดระวังทุกที่นะครับผม เพราะว่า
มันน่าจะมากินหน่อไม้
ใช่มากินหน่อไม้นะครับพี่ๆครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็ต้องเดินกลับแล้วนะครับพี่ๆครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหน ชอบสำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe มาเป็นกำลังใจให้น้องผกา Free day ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเป็นกำลังใจให้พี่น้ำด้วยนะครับผมชื่อช่องก็น้ำบ้านๆนะครับผมโอเค
น้ำบ้านๆค่ะ
ลาพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผมไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับบ๊ายบายนะครับผม
สวัสดีค่ะ